Dark Souls ภาคแรกเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากลองมาก ที่ผมไม่อยากลองภาค original คือภาพมันกาก ขนาด remaster ที่ผมอยากลองยังรู้สึกว่าภาพมันกากอยู่เลย แต่ก็สุดท้ายก็ได้ลองภาค original ช่วงแรกๆยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากกว่าภาคอื่นตรงไหนเลย มีแค่น่ารำคาญตรงที่ มึงให้กูเดินเยอะมาก กูจะไปตีบอสที่อนอรันโดเพื่อเอา warp มึงให้กูเดินแบบไปกลับอย่างไกลอ่ะ เพราะงั้นนี่คือ ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผมได้เล่น Dark Souls Prepare to Die Edition เจออะไรรู้สึกยังไงมาฟังกันฮะ เริ่มแรกเลยคือ โลกแห่งนี้มีแต่ความว่างเปล่า โดยมีมังกรโบราณที่เป็นใหญ่ โดยจะเรียกยุคนี้ว่ายุคโบราณ ภาษาอังกฤษเรียกไงไม่รู้ช่างมัน โดยยุคโบราณนี้จะมีแค่มังกรที่เป็นอมตะเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอด จนกระทั่งได้มีเปลวไฟลุกโชนขึ้นทำให้เกิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นที่มี Lord Soul ขึ้นมา พร้อมกับพลังอันล้นเหลือ และได้เริ่มทำสงครามกับมังกร แต่พอตอนที่เรากำลังจะเข้าไปดีด้านในเกมก็ถึงช่วงที่กำลังจะหมดไฟต้องการกำลังใจหลายเดย์พอดี เพราะงั้นเราจึงมีหน้าที่จะต้องไปเติมไฟ หรือไม่ก็ ทำให้ยุคแห่งไฟสิ้นสุดลง จนเข้าสู่ยุคแห่งความมืด คุณ อยากเป็นผู้ปกครองยุคใด ไปเล่นเอาเอง ระบบควบคุมไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่เขาทำมาดีนะ การดีไซน์ด่านบอกเลยว่าสุดไปเมืองไหนก็ช่างมันจะมีทางให้เรากลับมาหา Firelink Shrine ได้ตลอด แค่เราจะหามันเจอหรือเปล่า แต่มันก็เป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละ เพราะช่วงหลังๆเราจะได้ warp และระบบการเล่นก็ต่างจาก Dark Souls สาม ไม่มากตรงที่เราไม่ต้องอัพยาให้มันเพิ่มทีละขวด ซึ่งเรามีอยู่ ห้า ขวด แต่เราจะต้อง Kindle Bonfire เพื่อเพิ่มขวดยาเวลานั่ง มันจะเพิ่มจาก ห้า เป็น สิบ สูงสุดได้ ยี่สิบ แต่คนที่เล่นเองแรกๆ น่าจะหาไม่เจอมั้งไอ้ยี่สิบ ขวดเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าเรา Kindle Bonfire แล้วเราจะนั่งตรงไหนก็ได้ ยี่สิบ ขวดหรือ สิบ ขวดนะ เราก็ยังได้ ห้า ขวดนั่นแหละ เราจะต้องไป Kindle Bonfire นั้นๆด้วย งงไหม ไม่มั้ง ถ้างงก็ย้อนฟังใหม่นะครับ เป็นไง ยุ่งยากดีไหมล่ะ และในเกมก็จะไม่มี Ember ที่บีบแล้วเลือดยาวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีแค่ Humanity ที่เอาไว้ Kindle Bonfire หรือจะเอาไว้ใช้คืนร่างเป็นมนุษย์ จึงจะเรียก Summon เอ็น พี ซี มาช่วยได้ การเดินทางเราจะไม่สามารถวาร์ปได้จนกระทั่งท้ายเกม เพราะงั้น ไกลแค่ไหนก็ต้องเดิน อีกอย่างเลย map มันก็มืดเหลือเกิน มอนเยอะอีกต่างหาก แถมตามไกลมากระวังด้วย ขอเริ่มจากบั๊กเลย อย่างที่ว่ามันเป็นเกมภาค original ที่ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มหรือแก้เลยแม้แต่ นิดเดียว ทำให้มีบั๊กเดินทะลุดินหลุดฉากบ้าง แล้วก็เสียบจอยแล้วก็มีการควบคุมยากบ้าง เช่น กูกดวิ่งมึงก็วิ่งกูแวบเดียวแล้วมึงก็เดินหรืออนาล็อก หรือแบบดันอนาล็อกลงล่าง กูจะกลิ้งถอยหลัง มึงก็กลิ้งไปข้างหน้า ให้มันโดนเน้นๆ กูนี่เครียดเลย แล้วผมก็ค่อนข้างไม่ชอบตรงที่วิ่งแล้วพอกลิ้งแม่งดันกระโดด มึงจะเอามาทำมะเขืออะไรเนี่ย กูไม่เห็นได้ใช้ประโยชน์เลยไอ้กระโดดมึงเนี่ย ตั้งค่าไม่ได้อีกต่างหาก แต่โดยรวมก็โอเคเลย บอสก็ยากแต่ไม่ได้ทิ้งห่างจาก Dark Souls สามขนาดนั้น ได้ยินว่าภาคนี้เป็นภาคที่ยากสุด ผมว่าถ้าเรื่องบอสนะ ไม่น่ายากกว่าภาคสาม แต่ถ้าเป็นการเดินทางภาคหนึ่งยากยากกว่าจริง เท่าที่เล่นมามันก็ยากเป็นปกติอยู่แล้วนะ ทุกภาคเลย ถ้านับว่าผมเสียเวลากับบอสในเกมภาคไหนมากกว่ากัน ต้องบอกเลยว่าภาคสามยืนหนึ่ง แต่ภาคหนึ่งนี่ก็น่ารำคาญตรงที่เดินไกลมาก แค่นั้นแหละ จบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและ Livesteam ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสำหรับคนที่อยากสนับสนุนสามารถ donate ผ่านลิงก์ด้านล่างหรือหรือสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม ฝันดีครับ